สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมากินอยู่ นักพัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้มาพบกับรายการโคกหนองนาพาสุข ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพุทธมณฑลค่ะ เป็นแปลงของคุณพี่เกรียงไกร วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศของโคกหนองนาของคุณพี่เกรียงไกรว่ามีจุดเด่นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีเรื่องราวดีๆที่คุณพี่เกรียงไกรจะแบ่งปันเราเรื่องอะไรบ้าง ไปตามหาเจ้าของแปลงกันเลยค่ะ เราเจอแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าใช่พี่เกียงเจ้าของแปลงหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่พี่เกียงเจ้าของแปลงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เราเจอพี่เกียงเจ้าของแปลงแล้วค่ะ เราจะมาให้พี่เกียงเล่าว่าการทำโคกหนองนาของพี่เกียงเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ให้พี่เกียงแนะนำตัวไปค่ะ
ผมเกรียงไกรสวัสดิ์จุ้น อยู่หมู่สามมหาสวัสดิ์เป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนาเนี่ย เพราะว่าพื้นที่นี้เมื่อก่อนนี้มันก็เป็น เป็นนาปกติทั่วไปนะแล้วก็ตอนหลังก็มาได้มาทำจนมาเนี่ยพอชอมาแนะนำ ก็ผมก็เลยได้เข้าโครงการเนี่ย ได้ มาทำเป็นโคกหนองนา จุดเด่นของแปลงนี้ผมว่า โคกหนองนาแปลงนี้ เป็นโคกหนองนาที่ลอยน้ำเหมือนกับมีน้ำล้อมรอบ จริงๆแล้วมันไม่ติดไม่ติดดินไม่ติดแผ่นดินต้องบอกแบบนี้เหมือนกับแปลงเนี้ยถ้าขุดทีแรกก็จะมีน้ำล้อมรอบทุกวันนี้มันก็เหมือนมองแล้วก็แต่มันมีต้นไม้มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นแต่จริงๆแล้วมันจะมีเหมือนกับ เท่ากับเรียกว่ามันไม่ติดแผ่นดินนะ จริงๆแล้วผมคิด คิดก็คืออยากจะให้มันแปลกกว่าคนอื่นเพราะผมก็ดูมาหลายแปลงอะว่าของคนอื่นก็ขุดโดยเหมือนกันทั่วๆไป อนาคตที่ผมคิดก็คือว่าผมคิดว่าเราจะต้องเนี่ยมีไม้มีผลผลิตที่ออกมาแล้วก็ คิดว่า เป็นวันที่มันเหมือนกับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย เพราะว่าอันนี้มันเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่เก่าแล้วของสปก.เป็นเครือข่ายของสปก.เนี่ยพอได้มาได้งบของพช.เข้ามาขุดตรงนี้ ผมก็เลยว่าคือเราก็อยากทำให้มันเหมือนกับอะไรต่อไปไว้ให้เด็กรุ่นใหม่ๆ
ยังไม่เรียนรู้ใช่ไหม
ได้เข้ามาดูงานเข้ามาศึกษาว่าการทำนาการทำปลูกต้นไม้เป็นยังไง ความสุขที่ได้ทำโคกหนองนาถ้าผมคิดผมคิดว่าเราเราได้อยู่กับพื้นที่ คือไม่ต้องออกไปเหมือนกับอะไรมีรายได้ด้วย รายได้ก็ทำให้เราเราเรามีความสุขระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ถามว่าในพื้นที่เราอากาศดีแน่นอน ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะสดชื่นแล้วก็ได้ทำงานอ่ะคือเราอยู่กับพื้นที่ตื่นมาปุ๊บเราก็ได้สามารถเข้าพื้นที่ทำงานทำอะไรได้เลย คือวันๆจริงๆแล้วผมพูดว่าทำโคกหนองนาเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยมั้ง
ครับ
คือไม่ได้ออกไปเหมือนกับไม่ค่อยได้ออกไปซื้ออะไรตาอะไร
ใช่
จริงๆแล้วการทำโคกหนองนาเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกับให้เรามีอาหาร มีอาหารกินเนี่ยมีปลา มีปลา มีไข่เป็ด มีไม้ผลมันเหมือนกับเราในพื้นที่เรามีหมดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องออกไปตลาดเลยก็ได้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ส่วนมากผมก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องซื้อของข้างนอกก็จะไม่ค่อยได้ซื้อ
อืม
เพราะเรามีผลผลิตของพวกนี้สามารถอยู่ได้เลย ปลาก็มีกินทั้งปี เป็ดก็เป็ดเราก็มีข้าวเปลือกให้มันกิน มันก็
อืม
อยู่ได้ด้วยที่ว่าเราไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อของข้างนอกเลยก็ได้
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกียงมากเลยนะคะที่มาเล่าประสบการณ์การทำโคกหนองนาให้หนูแล้วก็ทุกๆคนได้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โคกหนองนาพาสุขเย้